สังคมไทยไม่ใคร ซ้อนจักรยานไปเป็นคนจนนะ ค่านิยมว่าการขี่จักรยานเป็นคนกระจอก
ในห้องเรียน อาจารย์จุลพร นันทพานิช สอนเรื่องสถาปัตยกรรมกับธรรมชาติด้วยการบรรยาย นอกห้องเรียน อาจารย์สอนให้คนรักจักรยาน ด้วยการใช้จักรยานเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต
อย่างนั้นเป็นพาหนะที่ มัน เชื่อมโยงเรากับโลกได้อย่างเหมาะสมเรามีพลังงานแค่ไหน มันก็เอื้อให้สะดวกเท่าเท่านั้นมันเหมือนเรากับ สิ่งประดิษฐ์มาผสานกัน เกิดสมรรถนะสูงสุด
รายการ Human Ride จักรยานบันดาลใจ วันอาทิตย์ที่ สาม พฤศจิกายนนี้ ไทย พี บี เอส